เดินทางมาแวะแวะซื้อหน่อไปต้มก่อนมแต่หน่อใหม่สดๆครับครับหน่อนี่ยหน่อบปงใหญ่หน่อบปงใหญ่อ้าวโอ้ยตึงวีเท่าไรฮะบีนึงสิบห้าโอ้ไม่ไม่ไม่บอกบอต้องตอบเพื่อนหรอ้ ไปต่อพเอพื่อนอางสเพื่อนจิเปมาขายได้เอารถวีนเอาวีนึงอยซื้อ,อย้อนวีนึงกันเลเอาวีนึงสิบพัน,นงามๆบักกล้วยพี่น้องบกกกักบกล้วยพ่น่าม่บักตึงปีนึงสิบห้าอ่าระเด็นเกียร์เพื่นจิกนกต่อย่ราต้องต่อเพื่อนดอกวี่อ,องหน่วีพัว โอ้ยได้จะเอามือเป็นจันได้อะนี่เอาเื้อนี้เลยไม่เท่าอันนี้อันนี้ไม่จังเือโขมอะของไพนี่ของไม่เท่าเนี่ยเท่าไหรไม่เท่าเท่าไรเท่าไหร่สี่พันสี่พันโอ้เอาเอาให้เอาให้ไม่เท่าห้าพันเลย อันนี้นี่นี 5, ่เอานี่คอยกระเกกระเดมมีปัญาอไเาให้ไม่เท่าห้าพเอาไมีเ่ 5, เยเออเอาเอาเ้ไม่เท่าห้าพเลยอ่ะทาไม่เท่าห้าพันี่ัพแวม่เท่าว่าสี่พันเอาให้ไม่เทาห้าพันอัน,นอันนี้พักยังไม่เท่านี่พักยังพักยังอันนี้อสาวพักยัง พักสมมันเป็นสมสมบัติสมบังสมบัตนเป็นอันเป็นเครือโอ้แกลเียป่าเอลปมันเป็นใบสมบ่เออบมเคยเห็นอือบอกนั่นนะไม่เท่าคเออหน่อไม่หน่อไม่ ตะนนอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆอ๋ออันน ình, ีนน้อันนี settling, club, ้อันนี้อันนี้พ่อข้าวหน่อไม้บอสิี่พอข้าวหน่อไม้บอสไปเอาผู้อื่นเขาเจ้าคือได้ปลกระไหลเจ้าคือหาได้สองสองสามหน่อแค่นี้แหละมีน้อยมีน่อยไ้อยแสดงว่าเจ้าหาบอกเก่งท่อเขานี่บุญหาค่ะบอสมึงขาเจ้าบุญหาได้ปลกระไหลพอดนมันไปแต่ไปแต่จักโมงคือได้แต่สามหน่อกเท่านี้หนึ่งนี่ เต็มสองมุ้งสนี่ยโอ้ตายตายตายแล้วคนนี้อ่ะอีกกุ้มลูกกุ้มเมียอยู่วะนี่ฮะคุณตา,า,า,าคุณหลวงเนี่ยนี่แหละบอกมมือนียเปนคือไม่ได้ยินเจ้าวิษสองสามเมียแล้ย่งกุ้มเมียไม่ได้ที่นี่สมัมเนีหากินสัมเนียโอ้ตายละตายละเบื้งไปหาหน่อไม้มัดมือได้สามหน่อเท่านี้พี่น้อง mơ năng rồi mơ năng rồi yo xin chào anh ơi chứ mà không có sao hết đi khảo chắc máy đi khảo đi chiều dạ tao muốn tao nè nó vô phận nghe